ประตูรั้วบ้านที่ดีควรจะมีลักษณะอย่างไรคำตอบนะคะคือประตูรั้วบ้านที่ดีนะคะควรจะเป็นประตูบาน ผลักเข้านะคะหรือเป็นประตูบานเลื่อนนะคะถึงจะถูกต้องและโดยปกติแล้วนะประตูรั้วบ้านส่วนใหญ่ก็น้อยคนที่จะทำเป็นประตูบานผลักออกนะคะเพราะว่าอาจจะกินบริเวณของเอ่อสาธารณะหรือว่าที่ของคนอื่นเขานะคะเพราะฉะนั้นประตูรั้วบ้านที่ดีนะคะควรจะเป็นลักษณะเป็นบานผลักเข้าหรือเป็นบานเลื่อนก็ถือว่าถูกต้องนะคะส่วนตำแหน่งของประตูรั้วบ้านก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันนะคะโดยเรายืนอยู่ในบ้านแล้วมองออกไปทางด้านหน้าบ้านนะคะประตูรั้วบ้านนะคะควรจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนั่นหมายความว่าบ้านหลังนี้ส่งเสริมผู้ชายนะคะแล้วถ้าอยู่ทางด้านขวามือนั่นหมายความว่าบ้านหลังนี้ส่งเสริมผู้หญิงเพราะฉะนั้นประตูรั้วบ้านควรจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ควรอยู่ตรงกลางของตัวบ้านนะคะอันนี้ถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยจะทำให้คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เพราะว่ามีทั้งมังกรและเสืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ